จากเหตุการณ์ระเบิดฆ่าตัวตายนะคะในมัสยิดที่เมืองเปชวาประเทศปากีสถานนี่นะคะก็มีคำถามเหมือนกันนะคะว่ากลุ่มก่อการร้ายกลุ่มที่มีการโจมตีที่มัสยิดเนี่ยทำไมถึงเลือกโจมตีมัสยิดรวมถึงเป็นกลุ่มไหนแล้วสถานการณ์ความรุนแรงนะคะเรื่องของการก่อการร้ายในพื้นที่ปากีสถานจะรุนแรงมากขึ้นหรือไม่นะคะวันนี้เราอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์มาโนชอารีค่ะอาจารย์ประจำภาควิชารัฐศาสตร์คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณปิมและคุณดาวคุณท่านผู้ชมครับ
ค่ะอาจารย์ขาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะมีคำถามเหมือนกันค่ะว่าทำไมกลุ่มก่อการร้ายเขาถึงเลือกโจมตีมัสยิดคะ
ครับคือ เราจะเห็นได้นะฮะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีการโจมตีมัสยิดนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ตะวันออกกลางก็ดีที่อัฟกานิสถานก็ดีนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยที่ปากีสถานนะครับการโจมตีที่มัสยิดเนี่ยนะฮะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับผมคิดว่าผู้ก่อการร้ายเนี่ย มุ่งที่จะสังหารนะครับคนนะฮะจำนวนมากที่สุดเท่าที่จะมากได้แม้ว่าจะเป็นคนที่เป็นมุสลิมด้วยกันเองนะครับหรือว่า
ค่ะ
ถือนะฮะ นิกายสำนักคิดเดียวกันนะครับกับอีกกรณีหนึ่งเนี่ยนะฮะคือการโจมตี กลุ่มคนที่มีความคิดเห็นนิกายสำนักคิดต่างกันนะอย่างเช่นการโจมตีในปากีสถานก็จะมีเมื่อปีที่แล้วเนี่ยฮะก็จะมีการโจมตีที่มัสยิดที่เป็นมุสลิมสายชีอะห์ก็มีเกิดขึ้นแต่ว่าการโจมตีครั้งนี้เนี่ยนะที่เปชวาร์เนี่ยนะฮะ มันมีลักษณะที่พิเศษนิดหนึ่งครับว่าเป็นการโจมตีมัสยิด
ค่ะ
จริงนะฮะแต่ว่าเป้าหมายของการโจมตีเนี่ยคือตำรวจนะคือเจ้าหน้าที่ความมั่นคงของ
ค่ะ
รัฐบาล นะครับซึ่ง มันเป็นพื้นที่ที่เขาเรียกว่า มีความ เฝ้าระวังนะฮะความปลอดภัยอย่างแน่นหนา นะครับเนื่องจากว่าเป็นย่านของตำรวจนะฮะที่ทำการตำรวจที่พักอะไรของตำรวจเนี่ยนะครับย่านนี้เนี่ยนะฮะปกติแล้วเนี่ยเขาจะไม่ให้คนนอกเข้าไปนะครับ
ค่ะ
แม้ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ ตำรวจระดับสูงเนี่ยจะเข้าจะออกเนี่ยก็จะต้องมีการ ตรวจค้นตรวจตานะครับหรือว่าถ้าจะเป็นคนนอกเข้ามาเนี่ยก็จะเข้ามาได้ก็ต่อเมื่อมีคนในเชิญเข้ามาหรือมีญาติอยู่ข้างในนะเพราะฉะนั้นมันเป็นพื้นที่ที่
ค่ะ
มีความปลอดภัยนะค่อนข้างสูง นะครับทีนี้ พอมันมาเกิดเหตุที่มัสยิดที่อยู่ในไอ้บริเวณปิดตรงนี้เนี่ยนะครับมันก็เกิดคำถามขึ้นว่าเอ๊ะ มันเกิดขึ้นได้อย่างไรทั้งที่มี
เข้าไปได้ยังไงอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ความปลอดภัยใช่ครับแน่นหนาขนาดนี้ นะครับแล้วที่ชัดเจนที่สุดก็คือเป้าหมายของการโจมตีเนี่ยก็คือโจมตีไปที่ ตำรวจนะครับแล้วก็เสียชีวิตเป็นร้อยเลยนะส่วนใหญ่เป็นตำรวจบาดเจ็บอีกเกือบ300เนี่ยนะครับอันนี้ก็ชัดเจนว่าเป้าของการสังหารคือตำรวจนะครับพอมาดูว่าเอ๊ะ เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรเนี่ยนะครับก็มีการมองกันถึง สองสาม แนวทางด้วยกันนะครับหนึ่ง
ค่ะ
ก็ตั้งข้อสังเกตกันว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น inside help ไหมมีการช่วยเหลือจากคนในไหมใช่ไหมครับหรืออาจจะเป็น
อือฮึ
ตำรวจเองที่ออกจากราชการไปแล้วไม่ได้เป็นตำรวจไปแล้วนะครับแล้วเข้ามาก่อเหตุเองนะอันนี้คือทฤษฎีที่หนึ่งนะครับทฤษฎีที่สองเนี่ยก็คืออาจจะเป็นคนนอกที่มีญาติอยู่ข้างในนะครับ
อือฮึ อืม
แล้วก็ เข้ามาก่อเหตุโดยที่ คนนี้เนี่ยนะครับมีความสามารถในการประกอบระเบิด นะฮะ
ค่ะ
แล้ว ก็ทยอยเอาอุปกรณ์อะไรต่างๆเข้าไปนะครับเรื่อยๆนะไม่ใช่ว่าขนเข้ามาครั้งเดียวแล้วก่อเหตุแต่ว่าเตรียมการมาก่อนล่วงหน้า นะครับสักระยะหนึ่งแล้วนะถึงเวลาก็ไปประกอบข้างในนะครับแล้วก็ทำเป็น เสื้อนะฮะรัดอะไรต่างๆนะครับแล้วก็เข้าไปก่อเหตุในบริเวณมัสยิดครับอันนี้คือแนวทางที่มีการ มองกันครับคุณปิมครับคุณดาวครับ
ค่ะอาจารย์ขาแต่ว่าทีนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยนะคะกลุ่มตาลิบันเนี่ยเขาออกมาบอกว่าเป็นฝีมือเขาแต่อีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมาออกมาปฏิเสธอาจารย์ประเมินสถานการณ์นี้ยังไงคะว่าจริงๆน่าจะเป็นกลุ่มก่อการร้ายกลุ่มไหนกันแน่
คืออย่างนี้ครับในปากีสถานเนี่ยกลุ่มที่ เป็นกลุ่มก่อการร้ายและเป็นภัยคุกคามหลักของรัฐบาลปากีสถานเนี่ยเราเรียกว่ากลุ่มTTP นะครับหรือว่า
ค่ะ
ตาริเกตาลิบันปากีสถานนะครับกลุ่มนี้เนี่ยนะก่อตั้งขึ้นมาเมื่อปี 2007 นะครับ 2007 จากเหตุการณ์การต่อสู้ระหว่างเจ้าหน้าที่ความมั่นคงกับรัฐบาล นะครับในขณะนั้นจึงเกิดกลุ่มนี้ขึ้นมาโดยเขามีเป้าหมายที่ต้องการที่จะใช้กฎหมายอิสลามในพื้นที่นะครับในเขตปัชตุนกาวาเนี่ยนะฮะ นี่คือที่มาของกลุ่มนี้แล้วก็ มีศักยภาพในการก่อเหตุแบบนี้หลายครั้งแล้วนะครับทีนี้ พอเวลา ถ้าเราจำได้เนี่ยนะฮะในปี 2014 ใช่ไหมครับ 2014 มันเกิดกลุ่ม IS นะกลุ่ม ISIS ขึ้นที่ตะวันออกกลางใช่ไหมครับมันก็จะมีบางส่วนของกลุ่มตาลิบันปากีสถานเนี่ยนะครับไปร่วมกับกลุ่ม
ค่ะ อืม
IS หรือว่าเรียกตัวเองว่าเป็น IS แห่งคูรอซานก็คือคูรอซานก็คือดินแดนแถบนั้นเพราะฉะนั้นมันมีลักษณะของการ ผสมผสานกันระหว่าง
ค่ะ
สองกลุ่มก่อการร้ายนี้นะครับทีนี้เราก็จะเห็นได้ว่าพอมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยนะครับกลุ่มผู้บัญชาการของกลุ่มตาลิบันปากีสถานเนี่ยออกมาอ้างความรับผิดชอบนะครับทันทีเลยนะแต่หลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่าโฆษกครับโฆษกของกลุ่มตาลิบันปากีสถานเนี่ยก็ได้ออกมาปฏิเสธบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ดังนั้นผมกำลังจะบอกว่า
ค่ะ อืม
ตอนนี้เนี่ยนะครับทั้งกลุ่ม TTP เองก็ดีกลุ่ม IS แห่งคูรอซานก็ดีเนี่ย มันผสมผสานกัน
อาจจะไม่ลงรอยหรือว่าอาจจะยังไม่ตกลงกันอย่างนี้ไหมคะ
ไม่หมด นะครับ ใช่ครับใช่ครับคือเวลา อาจจะความคิดเห็นต่างกันในแง่ที่ว่าเอ๊ะใครเป็นคนก่อเหตุแล้ว ใครจะต้องเป็นคนอ้างความรับผิดชอบอ้างแล้วจะมีผลอย่างไร
อืม
ตามมาเนี่ยต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนะมองไปที่สองกลุ่มนี้เป็นหลักเลยฮะกลุ่ม TTP ตาลิบันปากีสถานซึ่งเป็นคนละกลุ่มกับอัฟกานิสถานนะฮะอันนี้ต้องแยกกันก่อน
ค่ะ ค่ะ
อุดมการณ์คนละอย่างการต่อสู้คนละอย่างเป้าหมายก็คนละอย่างกันนะครับกับอีกกลุ่มหนึ่งคือ
ครับ
IS แห่งคูรอซานนะกลุ่ม IS นะสองกลุ่มหลักเนี่ยฮะ ครับที่ทางการปากีสถานเนี่ยเขาเชื่อว่าอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ในครั้งนี้ครับ
ครับ แล้วทางการปากีสถานถือว่ามีนโยบายด้านความมั่นคงที่เข้มแข็งไหมครับในการปราบปรามกลุ่มก่อการร้ายแบบนี้
ครับคือ กลุ่มนี้เนี่ยอย่างที่ผมเรียนว่าก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี 2007 นะครับแล้วก็เป็นภัยคุกคามหลักของประเทศเลยนะต่อสู้กันมารุนแรงมากๆครับจนกระทั่งมาถึงในยุคของรัฐบาลที่แล้วเนี่ยก็คือรัฐบาลของอิมรอนข่านเนี่ยเขาได้มีการเจรจากันแล้วก็มีการ ตกลงหยุดยิงกันนะฮะระหว่างรัฐบาลกับกลุ่มตาลิบันปากีสถานนะครับแต่พอมาเป็นรัฐบาลชุดปัจจุบันของนาวาชารีฟเนี่ยปรากฏว่าไอ้ข้อตกลงหยุดยิงเนี่ยนะครับมันก็ ไม่ได้ผลละมันก็ไม่มีผลละมาเพราะว่ารัฐบาลใหม่มาเนี่ยนะก็เดินหน้าในการที่จะปราบปรามกลุ่มนี้ต่อนะฮะ
ค่ะ
มันก็เลยนำสู่ความรุนแรงที่ยกระดับขึ้นนะครับ
อืม
แล้วก็ปากีสถานที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ ค่อนข้างที่จะ ใช้เรียกว่าไม้แข็งนะฮะใน การจัดการกับกลุ่มก่อการร้ายนะปากีสถานเป็นพันธมิตรแนวหน้าของสหรัฐอเมริกา ในการทำสงครามต่อต้านการก่อการร้ายแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย ก็จะมีบางช่วงที่เขาเจรจากัน นะครับแล้วก็บรรลุข้อตกลงหยุดยิงระหว่างกัน นะครับแต่ล่าสุดเนี่ยข้อตกลงนั้นเนี่ยมันไม่เป็นผลแล้ว นะครับ
ค่ะ
และคาดว่าสถานการณ์หลังจากนี้เนี่ยจะรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆด้วยครับ
ค่ะ เนี่ยค่ะอาจารย์จะถามเหมือนกันนะคะว่าจากการที่ทางกลุ่ม TTP เนี่ยนะคะเขามีการมุ่งเป้าโจมตีเจ้าหน้าที่ที่รักษาความปลอดภัยตรงนี้เป็นสัญญาณไหมคะว่าจะมีการยกระดับความรุนแรงมากขึ้นและอยากให้อาจารย์ประเมินด้วยว่าสถานการณ์การก่อการร้ายในพื้นที่ปากีสถานนี่น่าจะ ยกระดับขนาดไหนด้วยค่ะ
คือผมให้ภาพอย่างนี้ครับว่า กลุ่มตาลิบันปากีสถานเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับกลุ่มอัลกออิดะห์ใช่ไหมครับแล้วก็กลุ่ม IS แห่งคูรอซานแต่ว่ากลุ่ม IS เนี่ยนะฮะ แห่งคูรอซานเนี่ย นะครับมีปัญหาต่อสู้กับกลุ่มตาลิบันในอัฟกานิสถาน นะครับกลุ่มตาลิบันในอัฟกานิสถานเนี่ยรัฐบาลตาลิบันขณะนี้เนี่ยก็ปราบปรามกลุ่มIS คูรอซานอย่างหนักนะเพราะฉะนั้นกลุ่มพวกนี้เนี่ยก็จะย้ายนะครับหรือว่าโยกมาปฏิบัติการในปากีสถาน
อ๋อค่ะ
มากขึ้น อันนี้จะทำให้สถานการณ์ในปากีสถานเนี่ยน่าเป็นห่วงนะครับแล้วก็มันยืนยันในสิ่งที่ผมบอกว่าตาลิบันปากีสถานกับตาลิบันในอัฟกานิสถานเนี่ยเป็นคนละกลุ่มกัน
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ครับ
แล้วรุนแรงนี่จะไปถึงจุดไหนคะอาจารย์แล้วทีนี้เนี่ยมันจะคลี่คลายหรือว่าลดทอนความรุนแรงลงยังไงได้บ้าง
คือ ในอดีตเนี่ยนะฮะพื้นที่ไคเบอร์ปัชตุนกาวาแถบเปชาวาเนี่ยซึ่งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศปากีสถานมีพรมแดนติดกับอัฟกานิสถานเนี่ยนะฮะเป็นพื้นที่รุนแรงมากนะครับความรุนแรงหนึ่งเนี่ยเกิดจากการที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะฮะ นำเครื่องบินในตอนนั้นที่ยังอยู่ในอัฟกานิสถานเนี่ย นำเครื่องบินโดรนเนี่ยขึ้นมาถล่มโจมตีบริเวณชายแดนปากีสถานบริเวณแถบเนี่ยทำให้สถานการณ์เนี่ยมันรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับทีนี้ผมกำลังจะมองว่า หนทางข้างหน้าเนี่ย รัฐบาลปากีสถานนะครับมีอยู่ 2-3 ทางเลือกด้วยกันที่ต้องเลือกหนึ่งก็คือ ปฏิบัติการต่อต้านนะกลุ่มนี้ด้วยตัวเองนะครับซ่งปากีสถานจะมีศักยภาพมากน้อยแค่ไหนนะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยนะครับสมัยนั้นเนี่ยพึ่งพาสหรัฐอเมริกาในการจัดการกับกลุ่มพวกนี้ถูกไหมครับ
อืมึ ค่ะ
อันที่สองนะ จะเป็นไปได้ไหมที่สหรัฐอเมริกาจะดึงปากีสถานจะดึงความช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกาเข้ามาอีก นะครับเพราะอเมริกาเองก็ต้องการที่จะเข้ามาตั้งฐานทัพในปากีสถานอยู่แล้วเคยขอที่จะเข้ามาแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเป็นทางที่สองเนี่ย นะครับมันก็จะทำให้สถานการณ์กลับไปเป็นเหมือนก่อนหน้าก็คือว่า จะมีการ ระเบิดมีการยิงมีการต่อสู้กันอีกเยอะแยะมากมายเลยกับหนทางที่สามก็คือ เลือกที่จะเจรจา กับกลุ่มนี้เหมือนกับรัฐบาลก่อนหน้านี้
ค่ะ
นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย เหตุการณ์มันรุนแรงมากหนทางที่สามก็คงเป็นไปได้ยากในระยะใกล้ นะครับ นะเพราะฉะนั้นต้องติดตามนะว่าสถานการณ์ข้างหน้าเนี่ยรัฐบาลปากีสถานจะดำเนินการอย่างไรซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็มีการจับกุมผู้ต้องสงสัยแล้วหลายรายนะแต่ยังไม่มีการ เปิดเผยขึ้นมาครับคุณกริมครับ
ค่ะขอบพระคุณอาจารย์นะคะถ้าหากว่ามีความคืบหน้าเกี่ยวกับสถานการณ์ในปากีสถานนะคะเดี๋ยวจะขอเรียนเชิญอาจารย์มาอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะผู้ช่วยอาจารย์ดร.มาโนช อารีนะคะอาจารย์ประจำคณะภาควิชารัฐศาสตร์คณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะตอนนี้ก็มีความพิเศษไม่เหมือนกับครั้งก่อนนะคะที่มีการโจมตีมัสยิดก็คือว่ามีการยกระดับในการมุ่งเป้าไปที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมากขึ้นนะคะ
ครับ ครับเรื่องก่อการร้ายก็ยังคงเป็นภัยที่หลายประเทศต้องเฝ้าระวังกันอยู่